เจนจับหลังมึง น้องต่าย เอ้าไม่ใช่ น้องเต่า
มามาลูก
ไหนพี่แจม
ไอ้เนี่ย
ป้องมานี่ ป้อง ป้องพี่
อีหยังหน่อย
เดินตามเลยฮะ ตรงนั้นไปดูปะ ไปดูน้องจิ๋ว น้องเต่าจิ๋วปะ เต่าจิ๋ว
เราคือนักสำรวจอาชีพ
พ่อไปดูอะไรแล้ว พ่อกลับมาหาเพื่อนยัง
พวกนี้มีจิ๋วอยู่
จิ๋วไหม
เอาโชว์ตัว ตรงนี้มันเดินมาหาเราตัวนี้
ทำไมไม่เอาอาหารให้
หวัดดี
สวัสดีครับ
ถ้าจูนมาจูนจะสนใจเต่าไหม
สู้
ไปเอาอาหารมาให้น้องหน่อยจูน แจม แจมไปเอาจากพี่คนนั้นมาเร็ว
ดูก่อน
แจมไป น้องคงอยากกินเหมือนกัน แจมหยิบมา หยิบมา
พยายามเสียวจากหูน
หืม
มันมีช่อง
แจมเอามาให้ตัวนี้เร็ว เร็ว มีสองตัวพอดี
แจม
น้องเต่าจ๋า
กินทางไหนดีเนี่ย กินทางช่อง
มาแล้วไปกัน ปะ ใช่ เดี๋ยวเราจะไปก่อนเรา เดี๋ยวเราตกรถ ขอบคุณนะคะที่ให้ชม เดี๋ยวมาใหม่